คลิป Bodycare Routine ในห้องน้ำอยากรู้ยันแบบว่าในห้องน้ำเลยเหรอ เฮ้ย ต้องขนาดนั้นเลยเหรออาบน้ำให้ดูแล้วจ้าสิวที่หลังมันน่าจะแบบหลักการเดียวกันหน้าปะหอมเย็นๆ fresh สดชื่นหน่อย ผิวแบบแห้งลอกไม่ไหว ก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนมึงทาเพื่ออะไรแล้วคุณทาเราได้อะไร ทุกคนหลังจากที่บูมทำคลิป routine ผิวขาวไปจำได้ปะจะบอกว่านี่คือคลิปสูตรผิวขาวนะครับทุกคนออร่าจังหวะผิวแบบกระจายกระจายจังอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเกิดสงสัยขึ้นมาว่าเอาแล้วในห้องน้ำทำอะไรพอคลิปนั้นที่บูมอะทำให้ดูว่าแบบ1วันผิวขาวของบูมอะนอกห้องน้ำหมดเลยมันไม่มีในห้องน้ำแต่จริงๆก็คือแบบเฮ้ยต้องขนาดนั้นเลยเหรออยากรู้ยันแบบว่าในห้องน้ำเลยเหรอ routine ในห้องน้ำของบูมมีอะไรทำอะไรบ้างเอาจริงๆนะคนเราอะอยู่ในห้องน้ำอะทำอะไรได้บ้างคือมีไม่กี่อย่างถ้าตัดแบบว่าอะสระผมแปรงฟันล้างหน้าออกของบูมก็จะเหลือแค่แบบว่า
สครับผิวอาบน้ำเลเซอร์ขนลงวิตามินผิวแล้วก็ทา oil
แค่เนี้ย เฮ้ยเยอะว่ะ <laughs> ขนาดตัดเรื่องปกติออกไปแล้วนะดูเหมือนจะเยอะกว่าเรื่องปกติอีกก็คืออาบน้ำเลเซอร์ขนทา oil ลงวิตามินผิวสครับผิวก็ห้าปะ <laughs> มาลองดูคลิป Bodycare Routine ในห้องน้ำเริ่มคือตอนแรกก็แบบกลัวจะไม่มีอะไรเพราะว่าแบบแค่ในห้องน้ำแต่พอนับจริงๆก็คือเยอะเหมือนกันเนาะจริงๆก็คือเอาแค่แบบตัวพอเนาะแบบตัวเตอหน้าไม่ต้องหรอกแล้วก็พยายามแบบรวบรวมเรื่องผิวเรื่อง routine ที่แบบทำบ่อยๆให้ทำแบบทุกๆวันจริงๆที่อาจจะแบบไม่ได้พูดในคลิปนั้นโอเคปะเริ่มแรกเลยคือปกติเวลาเข้ามาห้องน้ำก็จะมีความแบบเลเซอร์ขนก่อน
ซึ่งบางทีก็จะแบบเลเซอร์ที่โต๊ะแบบที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปเลเซอร์ที่บูมลงไป
หรือบางทีก็จะเลเซอร์นี่เลยในห้องน้ำเลยทุกคน
แต่แบบไม่ได้ทำทุกวันนะอาทิตย์หนึ่งก็คือเต็มที่แบบ
2-3 ครั้งแค่นั้นอันเนี้ยบุมเหมือนกับแบบว่าทำไป 2-3 วันแล้วงั้นวันนี้ก็คือเลเซอร์ได้ทุกคนต้องเข้าใจนะว่าปกติอะบุมจะเลเซอร์โดยการที่แบบแก้ผ้า <laughs> ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ปกติส่วนใหญ่ในห้องน้ำจะเป็นแบบหนวดเพราะว่ามันจะมีแบบกระจกเห็นปะกระจกแล้วก็คนขาขนต่างๆที่แบบอยู่ภายในอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบยิงคนขาใดๆซึ่งคนจะเห็นไหมว่าทุกคนไม่น่าเห็นปะปุ่มได้อยู่บนชักโครกทุกคนนึกออกปะมันก็คือจะมีความแบบลำบากนิดนึงเอาเป็นว่าจินตนาการแล้วกันก็คือเครื่องเลเซอร์ตัวเดิมและอันนี้ก็คือแบบเพิ่งรีวิวไปเพราะฉะนั้นก็คือเอาสั้นๆเราเลเซอร์ตรงขนที่แบบเราไม่ได้อยากจะมีไม่ได้อยากให้ขึ้นตรงนั้นนะครับทุกคนคือแบบตั้งแต่ผมทำมานะผมรู้สึกว่าขนมันน้อยลงแล้วมันก็คือแบบบางลง
จุดที่แบบยังไม่หายไปคือมันบางลงจริง
แล้วมันง่ายคือบูมเป็นคนต่างจังหวัดนึกออกปะซึ่งเวลาทำอ่ะบูมจะต้องขับรถเข้าไปในแบบกทมทุกคนแล้วมันก็ไม่ได้แบบขยันในการขับรถแบบทุกอาทิตย์ขนาดนั้นนะครับทุกคนบูมก็เลยซื้อเครื่องนี้มาทำเองเลยที่บ้านง่ายดีแล้วก็คือทำบ่อยได้ถ้าแบบมีความแบบเข้ากทมเมื่อไหร่แล้วแบบรู้ล่วงหน้าก็จะมีความแบบจองคิวไปเลเซอร์ที่คลินิกบ้างเป็นครั้งคราวแต่น้อยมากเพราะส่วนใหญ่ไปก็คือแบบปุ๊บปั๊บไปตลอด เสร็จนี่คือเลเซอร์หนวดไปด้วยเมื่อกี้แอบเลเซอร์หนวดไปด้วยและจริงๆอะปกติบุญจะมีความแบบสครับผิวด้วยนะครับทุกคนติดคิกกี้อะและถ้าวันไหนเลเซอร์ก็จะข้ามไปงดสครับเพราะว่าผิวหลังเลเซอร์เราค่อนข้างที่จะแบบบอบบางเราก็ไม่ควรที่จะแบบไปทำให้เขาแบบระคายเคืองใดๆไม่ควรไปถูไปถ่ายให้แบบน้องแสบวันนี้ก็คือยกยอดไป ไม่ได้สครับแต่จะบอกให้ฟังว่าปกติมีด้วย
วงเล็บวันที่ขยันและไม่ดึกเกินไป
คือถ้าดึกมันก็แบบขี้เกียจนึกออกปะเพราะฉะนั้นต่อไปคืออาบน้ำเลยใช่ปะอาบน้ำแต่ว่าอาบน้ำก็คือถ่ายเหรอ เพราะว่าแบบเอาเรื่องจริงเนื้อออกมาตอนอาบน้ำอ่ะมันคือขั้นตอนหนึ่งนะในแบบ Bodycare ทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงจุดที่แบบอาบน้ำให้ดูแล้วจ้าคือที่แบบมันมีอาบน้ำด้วยเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีๆก็แบบมีสิวขึ้นตามตัวแต่คือแบบมันยังไม่ทันแบบเยอะมากนะแต่เข้าใจแบบว่ามันขึ้นมาพร้อมกันนะทุกคนก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะมีสาเหตุหรืออะไรสักอย่างเราอาจจะแบบว่าทำอะไรผิดพลาดโดยไม่รู้ตัวเช่นแพ้เกี่ยวน้ำเหงื่อเยอะหรือไม่สะอาดฮอร์โมนอาหารความเครียดได้หมดคือตอนนั้นนะทุกคนบูมค้นหาแบบจริงจังเลยว่าแบบเป็นอะไรเพราะอะไร
คือกลัวเป็นแบบเป็นเยอะทุกคนแล้วแบบมันจะไม่หาย
หรือมันจะแบบหายช้าหรือหายยากเนอะว่าคือจะบอกว่ากูอยากให้เห็นรูปมากแต่ตอนนั้นที่แบบไม่ได้ถ่ายรูปไว้เพราะว่าถ้ารู้ว่าจะมีคลิปนี้จะถ่ายรูปเก็บไว้ให้ดูแต่เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้นี่คือหลังปัจจุบันเห็นปะไม่รู้ทุกคนมองเห็นไหมอะประมาณนี้คือมันดีมากดีกว่าตอนที่แบบเป็นตอนนั้นมากคือต้องบอกว่าแบบโชคดีที่ไม่เป็นเยอะและหายไวตอนแรกก็มีความคิดว่าแบบจะซื้อสเปรย์แบบนู่นนี่นั่นมาใช้เพราะเคยใช้สเปรย์แต่ก็คิดอีกทีนึงว่าสิวที่หลังมันน่าจะแบบหลักการเดียวกันนะปะก็คือล้างหน้าให้สะอาดมีความแบบนู่นนี่นั่นก็เลยหาแบบครีมอาบน้ำหรือเจลอาบน้ำมาใช้เลยเพราะหนึ่งคือเราอาบเลยอะ <laughs> นึกออกปะคือฉีดอะมัน feel แบบปุ๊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 บเดี๋ยวแบบโดนบ้างไม่โดนบ้างอาจจะแบบยุ่งยากด้วยหนึ่งอาบสะอาดแน่สองทั่วทั้งตัวคือรู้เรื่องแน่นอนก็ไปซื้อนี่มาเดี๋ยวปิดน้ำก่อน SOMEBYMI คือชื่อเต็มๆของเขาคือ Miracle Acne Clear Body Cleanser นี่เพื่อแบบใครจะซื้อตามคือเข้าใจแบบว่าแบบ
ตอนนั้นคือบูมไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรผิวอุดตันไหม
เครียดไหมแล้วตัวเนี้ยคือส่วนผสมเขาจะแบบกำจัดพวกไขมันอุดตันผลัดเซลล์ผิวได้ไงคือมีความแบบ AHA BHA PHA คือมีหมดแต่แบบไม่ได้เอาแบบดูรุนแรงนึกออกปะเพราะว่าแบบเป็นเจลอาบน้ำทุกคนแล้วตัวเนี้ยคือมีตัวแบบทูซิก้าที่ช่วยเรื่องปรับอารมณ์ผิวแบบใดๆอยู่แล้วถ้าถามว่ามีกลิ่นไหมนะคือมีกลิ่นนะตัวเนี้ยบอกก่อนกลิ่นคือ feel แบบยูคาลิปตัสถ้าอธิบายคงจะเป็น feel แบบหอมเย็นๆเป็น fresh สดชื่นหน่อยน่าจะประมาณนั้นนะแต่ที่รู้ๆก็คืออาบแล้วผิวไม่แห้งตึงนะเดี๋ยวอาบให้ดูเลยให้ดูนี่ก่อนนี่ เห็นเนื้อเจลปะนี่แบบปกติเลยก็คือใส่กับอันนี้ ทุกคนบอกให้ดูฟองนะฟองคือแบบละเอียดมากแล้วคืออยากให้ได้กลิ่นอ่ะคือกลิ่นมันแบบฟุ้งมากอะทุกคนแต่เป็น feel ดีนะแล้วขนาดไหนก็คือคงแบบสะอาดจริงตอนเป็นสิวก็คือนี่หายหมดแล้วอะ
แต่บูมก็ยังแบบไม่กล้าเปลี่ยนกลับไปใช้ครีมอาบน้ำแบบปกตินะ
ก็คือตั้งใจว่าแบบจะใช้นี้ไปก่อนแต่คือจะบอกว่าเรามาถึงจุดที่อาบน้ำให้ดูกันแล้วเหรอแล้วคือว่าอาบจริงด้วยอันเนี้ยคือไม่ได้แค่ถ่ายคลิปนะอาบจริงแต่แล้วก็ใส่ชุดนอนนอนเลยจริง งงนะพอและ2อย่างสุดท้ายอันนี้คือแล้วแต่วันจริงๆนะว่าแบบวันไหนจะทา oil ผิวหรือวันไหนจะทาแบบวิตามินผิวถ้า oil ทุกคนจะใช้เป็น feel แบบผิวสุขภาพดีผิวแบบผิวสวยๆเลยผิวเงาๆอะไรเงี้ยหรือบางตัวก็จะช่วยเรื่องแบบรอยแตกลายได้
อันนี้เรื่องจริงนะออยช่วยได้แต่ต้องเป็นตัวที่แบบช่วยด้วยจริงๆด้วยนะ
ส่วนวิตามินผิวตัวนี้เป็นตัวที่แบบรีวิวบ่อยมากของ Beauty Buffet เอาจริงๆก็ยังไม่รู้ว่ามึงทาเพื่ออะไรนะมึงทาเราได้อะไรคือมันถูก100 กว่าบาทซื้อตอนแบบลดๆอะพอรู้สึกนะก็คือแบบทาก็คงดีกว่าไม่ทามั้งแล้วก็น่าจะเป็นแบบช่วยเรื่องผิวใสเรื่องความชุ่มชื้น
คือบูมเคยรู้แต่ว่าบูมใช้มานานมากจนแบบบูมแบบลืมไปแล้วอะ
ว่าจริงๆอ่ะเขาช่วยอะไรกันแน่เราใช้แบบหมดไปหลายขวดมากแล้วด้วยเนี่ยทุกคน ก็คือจะบอกว่าแค่เนี้ยเสร็จแล้ว Body Care Routine ของบูมในห้องน้ำวงเล็บในห้องน้ำ <laughs> ที่เหลือก็คือออกไปทาครีมต่อกินอาหารเสริมต่อแบบที่ทุกคนเห็นในคลิปนั้นเลย1วันเหนื่อยเนาะ <laughs> แต่มันก็แบบก็ต้องแลกกันไปจะมาแบบว่าตัวลายสิวเต็มหลังผิวแบบแห้งลอกไม่ไหวก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนแต่ตอนเนี้ยคือบูมแก้ผ้าอยู่นะเพราะฉะนั้นเลยทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe ให้เลยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยใครอยากให้ทำอะไร
คือไม่อยากพูดคำนี้เพราะแบบเพราะอยากทีเนี่ยชอบขอกันแบบล่าสุดขอยันในห้องน้ำแล้ว
ถ้าอยากให้ทำอะไรนะครับทุกคนดูอะไรหรืออะไรมาออกมาใหม่ๆหรืออะไรวะ นั่นแหละทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตาม IG นะครับทุกคน me saran TikTok me saran แล้วก็ TikTok บูมมี่บูมนะครับทุกคนบ๊ายบาย